คือคูดๆนี่นะไม่ต้องลึกใช่ไหม
เดี๋ยวน้องตัดได้เลยวะ
เดี๋ยวอ่ะไอ้นิวดีวะ ลึกแล้วไหมวันนี้
ได้กะเอา
หย่ออย่างนู่น
เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าก้าวเนื้อเดียวก้าวเนื้อเดียว
เห็นไหมเห็นไหมปีเจน
หัวกี่ไม้เดียวกี่ไม้เดียว ได้ไหมวันนี้
ได้
อ๋อก็คือ ฮัลโหลสวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกครั้งนะครับกับพัทลุงพาชิมแต่วันนี้ไม่ได้พาไปชิมอะไรนะครับวันนี้พามากรีดยาง นะครับสาธิตการกรีดยางโดยผู้ชำนาญการนะครับผู้ชำนาญการนะครับคุณนิวเอ๊ะแหลกลองนิดตาหาตัวจับยากมากนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะดูก่อนว่าต้นไหนที่เสียหายได้นะครับเพราะว่าเป็นการกรีดยางครั้งแรกของผมนะครับสวัสดีก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
เออ ไล่ดีมาแบบนี้ถือว่า
เสื้อขึ้นมา
ไอ้ไล่กรีดเกนี้นะเสร็จแล้วนี่
ฉันเลยตอนนึงค่ะ
จริงเหรอ
ค่ะมันไม่ได้ยากมากเลย
จริงเหรอมันมีเทคนิคไหม
นี่เมื่อเราตัดแต่ว่าลงลึกมาก็มันจะบาดตอนมีร่างตอนมันก็จะเป็นแผลไปเนี่ย
อ๋อ
อันนี้ก็คือเริ่มที่ว่าที่มันเป็นแผลก็คือเริ่มหน้าตอนแรกก็คือ เมื่อเราเบิกสามเจ้าแรกอะมันให้ก็
จ้ามเจ้าเหล็กไม่ถึงว่าปันปือ
คือเมื่อเราไม่ได้ตัดมันมานักสองสามปีแบบนี้ใช่ไหมเมื่ออย่างแกแบบเนี้ย
อ่า
ก็คือต้องต้องตัดให้ตึงเนื้อเลยตึงกระดูกในมันก็อยากใส่ในพวกเรียกอะไร
อ่า ตึงแกนมัน
ตึงแกนในอ่า
อ่า
เพื่อที่จะให้รู้ว่าเรากำลังจะตัดยางเพื่อให้น้ำยางมันออกก็ตึงเนี้ยมันจะมีแผล
อ๋อ อ่ะไอเลย
เห็นไหม อ่ามันจะเป็นแผล
อันนี้คือที่นิ้วก็เรียกว่า นำเบิกลองก่อนใช่ไหม
อ่าตัด จ่ายค่ะก็คือเหมือนการ์ตูนนะ
อืมกายตกเหนือมันตะกี้นะนะ
ก็คือ มันคือปกติยางตอนนึงต้องตัดได้สามหน้าถึงสี่หน้าถ้าบางคน
อืม สามหน้าถึงที่หน้าไม่ถึงวะ
ก็คือนี่หนึ่งหน้า
อ่า
ตึงไง ตรงนี้สองหน้าอ่าตึงตรงนี้สามหน้า
เปลี่ยน อ่าอ๋อ คือเปลี่ยนมุมได้ประมาณสามมุม
มันถึงจะบอกว่าหมดสามหน้าเนี่ยถ้าเราสมมติว่าหน้านี่มันอย่างช่วยเราก็เริ่มตับหน้าตีหน้านี่ได้เลย
แล้วเรารู้ได้ปือว่าเปลี่ยนหน้าได้ไม่ได้
นี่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 ทีมาเลย นี่เห็นไหมนี่คือตัดหน้าด้วยเห็นไหม แต่ร่างเราจะทำหน้านี่ได้เลย
อัน ตัดหน้าช่วย
หน้าด้วยก็คือหน้าไม่เป็นแผล
อ๋ออันนี้มีคนตัดไว้แล้ว
นี่แล้วนี่
อ๋อนี่คือมันเป็นรอยตัดเก่าเลย
มัน
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูต้นที่มันหน้าพัง
เนี่ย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 นี่คือตอนหน้าเทียบแบบเนี้ยนึงซ้ำหน้าไม่ได้
มันเปือคือน้ำมันตะปุ่มตะปำมันนี่เหรอ
มันนึงมันตัดยากเลยมันตัดไม่ออก
อ๋อมันไม่เรียบนะเหมือนเหมือนเหมือนอนุมันยังมีความเรียบอยู่เราก็ยังพอกะระยะกะไล่ได้นะ
มัน มัน
อันนี้ตัดได้ไหม
ตัดไม่ได้ค่ะ
มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าตัดคือน้ำยางไม่ออกปะนั่น
น้ำยางมันออกกันเลยแต่ว่า มันย่องแย่งย่องแย่งน้ำยางมัน
ลองเล่ลองเล่
อาจจะออกไม่เยอะ
จ้าติดจ้าติดจ้าติด
ซ้ำหน้านี่เลยอ่ะ
ไม่รู้ลองเล่นี่พี่ยังลองเล่มันเป็นมันปลือนี่พี่อยากรู้ อ๋อเรือนลงมานิดนึงทำอะไรบอกมังเวอร์เฟื่อนก็ไม่ใจรู้คนกรุงเทพก็ไม่รู้เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ มา ตะปุ่มตะปำ
อืม มีความตะปุ่มตะป่ำนี่ต้องแต่งนิดหน่อยด้านนี้
อันนี้คือต้นเล็กเกินค่ะเกินที่จะเบิกหน้าได้ เนี่ย
เออมันเล็กจัง
มันเล็กเกินที่จะเบิกหน้าได้เนี่ยน้องทำมาอันนี้คือ
ก็เราเอาไว้ซ้อมได้เลยกันนั้นต้นบันนี้
มัน
เออเนี่ยปีได้ซ้อมต้นบันนี้เลยอ่ะ
ต้นมันเนี่ยปีโรมมันโรมอยากเพราะว่าเนื้อมันอ่อนเด่นลงตาได้เลย
อ๋อ
ไอ้นี่คือมีดไม่ได้มาตาด้านนะตาแรกกัน
เริ่มได้มาแต่ด้านเป็นมันเปื่อ
เป็นตาด้านคือต้องมีเงียงออกมา อันนี้คือเงียงอัก
อ๋อ เอาไม่ปื้อไม่ปื้อ
อ่า
กาวกาว
อืมประมาณนี้นะ
เจาะลงไป
เจาะอ่า
อ่าแล้วก็ดึง
ดึง อันนี้คือยังไม่ตึงเนื้อ อันนี้ใช่ไหมนี่คือไม่ตึงอันนี้คือกลางเล็กที่เบิกยางมันจะเป็นแบบนี้
อ่า อ่า
นี่ก็ไม่นี่ก็ไม่ตึง
แค่นี้เอง ก็คือกูดนี่นะ
นี่ไม่ตึง
ไม่ก็ไม่ถึงว่าก็แก่กูดนี่นะกูดไอ้โจนิดนำยางนี่นะ มันไหมอ๋อไม่จ่ายละ
ไม่ไม่จ่าย อันนี้คือกลางเล็กนี่คือกลางเล็กที่น้องบอกมันแต่เดียว
มันเบื่อ อ่าอุ้ย อุ้ย อุ้ย
ไอ้นี่คือไอ้นี่คือหน้าเล็กมันเป็นแบบเนี้ย
อยากเลยนะ
มันพี่ต้องคัดต้นง่ายๆ
อ่ะไม่ปื้อไหมปีลองเล่น
นี่คือกระตุงเห็นไหมนี่ตอนนี้ยังไม่ตึงหรอ
นั่นนะเบอร์ออกเรียวน้ำยาง
ไม่ตึงดิ
นั่นนะเบอร์ออกเรียว
ไม่ตึงหนำยาง
ไม่ถึงลาว
ไม่ตึงตาตึงมันต้องย่อย
วืดเลยใช่ไหม
ใช่
เหมือนตอนนู้นนะ
นี่เห็นไหมนี่คือตึงดกเลย
อ๋อมันจะซึมออกมาฟืบเลย
นี่คือตึงหนำยาง มัน
เห็นดูมันกันมันเจ็บไหมนี่
เจ็บปะเนี่ย
ถ้าเป็นก้นนี่วัด ลอง น้อยตายนึ่งเบื่อเบื่อเลยอยู่
อืม
เอาเร็วปลอกมารับเร็ว
มันออกไม่ตึงไม่ตึงไหนมันก็หยุดปีก็ใช่ไหมมันก็เรียกได้นึง
อ๋อ จริงเหรอ ในปีอยากลองมั้งอ่ะ
มัน
อ๋อนี่ต้องพูดแบบนี้
นี่คือกลางแรกติดตัด
อ๋อ
แต่มันนี้ก็ปุ๊บลง
ปึ๊บ จึงตอกลงไปนะ
ตอกอย่าเยอะถ้าตอกถ้าตอกเยอะทีหลังอะเนื้อเวลาเราดึงออกอะมันจะเหมือนต้นไม้เราที่เราตอกตับปูใช่ไหมตึงเนื้อมันจะบวมออกมาตึงนี่กลายเป็นว่าต้นยางต้นจะเสีย
นิดเดียว อืม อ๋อตอกไปลึกประมาณ
อย่าตอก นิดเดียวแกพอติด
นิดหน่อย โอเค
เนี่ยก็ออกแล้ว
แล้วปีกูดได้ไหมเนี่ยนี่กันนี่
คู่ต้นไงวะของพี่
ไปตรงนี้แล้ว
มันแข็ง
ปังเม็ดต่อเดียวตกปอดาต่อเดียว
มันมีต้นไตนึ่งที่ตัดไม่ค่อยออกกันยัง
เออไหนไปลองเลยเลย
มันมีออกไม่ออกไม่มา
เอาใต้บีดเออนั่นนี่
อืม
นี่ใช่ไหม
ค่ะ
กระจากเลยใช่ไหม
พี่ต้องเริ่มปักตั้งแต่อ้วมเลย
นี่เหรอ
ค่ะปักปุ๊บ
ได้ไหม
มัน ถ้ามีเงียงมันจะหงายว่านี่ถ้ามีได้มาตาตัน
อันนี้ปีปีดึงดึงวันนี้ได้ใช่ไหม
อ่าแบบนั้นเลยค่ะน้อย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 อ่าอ่า
ได้ใช่ไหมวันนี้
ได้
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ย
น้อยน้อย
คือกูดกูดนี่นะไม่ต้องลึกใช่ไหม
เดี๋ยวน้องตาได้เลยวะ
เดี๋ยวอ่ะไอ้นิ้วดีวะ ฟันอ๋อไม่ไม่ชุดไม่ถึงหรอไม่ถึงตรงนี้เหรอ
มันเหมือนเบแบบนี้ใช่ไหมพี่ก็มือเห็นไหม
อ่าเรียบร้อย อ๋อเรานำรองมันได้
มัน
ตายเล่นอะไรปนั่นเอาออกตัวตัด เทรนเจอร์ไม่ตันนี่นะครับ
อ่าเนี่ย
ไม่มีเทคนิคเลยนี่กูดนี่กูดบอกบางนี่
ไม่มีเทคนิคที่ที่มาของเจ้าของมันแต่ว่าหมากใบมันจะมันมันบาดไปเนี่ย
เออ
พอตัดกันไปถึงมันจะบาดพุ่งก็ยัง
ลึกในที่นี่มาลึกทางนี้หรือว่าลึกทางนู้น
ลึกต่างงูค่ะ
เหรอ
ลึกเข้าในเนื้อเข้าในเกณฑ์กระดูกมันซึ่งมันจะ
เหรอ เจ๊ไอ้ล่ะ
เสียตอนก็จะ
เป็นตุ่มปั๊มตุ่มปั๊มมา
มันไอเนี้ยนี่คือดีนี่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 บีมาแล้วนี่ตอนนี้ตอนนี้คือจำหน้าได้เลย
อ๋อ อืม สำนาไม่ถึงอ๋อหน้านี้ให้เลยก็เราก็คอยกับอ๋อโอเค
เนี่ยเห็นไหม มันนี่คือตัดได้เลยเห็นไหม
โอเค
นี่คือจำหน้าได้อ่า
เข้าใจเลย คือเมื่อก่อนมันเป็นแบบนี้ตรงไหมซึ่งพอเราทิ้งระยะไว้ปุ๊บมันก็จะคืนสภาพเดิมได้
ที่เราตัด มัน คืนสภาพเดิมปุ๊บเราก็จำหน้าได้
เก่ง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 
จะไม่กลายเป็นยางแก้ดีว่าค่อยไงที่เขาใจแบบตอนทุ่งทุ่งถึงค่อย
อันนี้ก็ได้เบียร์เลยเลยนะ มั่งนี่โลต่อเลย
มัน เอาตีแต่ว่านะ
อืม
ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดบาทถือว่าโอเคไหมราคาหรือว่าเมื่อก่อนมันแพงกว่านั้น
มัน ได้กับตอนนี้น้องเบิกเด็กๆหกสิบเก้า
อืม
เต็มเปอร์เซ็นต์สี่สิบห้ามันอยู่ที่เปอร์เซ็นต์น้ำยางด้วยค่ะ
เปอร์เซ็นต์น้ำยางอ๋อก็ไปไปแลกกันตีตีตรงนู้นโอ้ยยุ่งลุยอย่างแรงวะ
เยอะมาก
ก็โอเคพี่ก็อีกสักสักตอนหนึ่งเดี๋ยวโจโอ้ยยุ่งเยอะอย่างแรง
ตอนนี้เรา ป่านี่ปกติ
ยุ่งไล่ไหมนี่
ไม่อยู่นี่
นี่ ตอกไปนิดเดียว
นี่นะ
อ้าวไป เนี่ย
อืม
มันก็ บอกไม่โตกอะว่าเราต่ำโตกแล้วไหม ปึ๊บ
อืม
นี่นะครับ
แต่กันนะเมื่อตัดอย่างแกนตัดอย่างแกจะตัดง่ายว่าอย่างอ่อน
อืม อ
พออืย่างอ่อนเปลือกมันเปลือกมันบางถึงพอตัดปุ๊บมันตัดข้าวข้าวแกนกระดูกคนเนี้ย
ม
หน้าก็จะเสียมันเลย
อันนี้อย่างเก๋หรืออย่างอ่อนแบบนี้เก๋
อันนี้กลาง
กลาง
ไม่ถึงกับแก่หมากไม่ถึงกับอ่อนหมากอันนี้คือตัดได้ระดับนึง
อืม
แต่ถ้ามันคนฮัดแรกๆกันน้องยากันฮัดมันแต่ว่าคนนี้คือไม่ตัดไม่เป็นนะนะ
อืม อืม
ให้ไปฮัดกับอย่างแกพอตัดฮัดกับอย่างอ่อนเนี่ยคือพังหมดเลย
เออมันปีนี้ จริงเหรอย่างเก๋คือบันเปื่อ
เนี่ยยางประมาณนี้ตัด
เอาก็หาจักตอนก่อนอีกสักตอนหนึ่งไม่อยากไม่อยากต่ำกองเขาที่ให้มาก
ตอนนี้ ตอนนี้หน้าปีแค่เดียว
ใช่เหรอ มันบันเปลือมันแค่เดียวเปลือ
เอาลองเลยไม่เจอลองเลยจ้ะ
อ้าวนี่ยังไม่ได้ไม่ได้ตำอะไรเลยเบอร์อ๋อตรงนี้ เอาตื้อกองไงปี
เชิญค่ะเดิม
นี่นะ
ค่ะ
ต้องไปปลายเลยใช่ไหม
ยังพิษค่ะ
ปันปือละปันนี่เหรอ
พี่ต้องไปพี่ต้องไปอยู่บ้านอ่ามัน
เยี่ยมมันนี่เหรอ ปันนี่เหรอ
ปักลงเลยค่ะ
ต้องต้องไอ้นี่ต้องแหนบปันนี่ไหม
ไม่จำเป็นปักลงเลยค่ะปักลงเลย
ได้ไหมบัง ปักลงเลยคือปันนี่เหรอ
ค่ะนั่นเลยค่ะถ้าปีได้มีมีติมาตรฐานมันจะมีเงียงไงถึงมันจะตัดง่ายนี่มันไม่ได้มาตรฐาน
ดึกแล้วไหมปันนี่
ได้ค่ะเอา
โอ้ยหยอดยางเลย
เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าก้าวเนื้อเดียวก้าวเนื้อเดียว
เห็นไหมเออเห็นไหมปีใจเย็น
บัวจี้ไม้เดียวจี้ไม้เดียว
เห็นไหมมันจะเข้าไปในนั้นเออค่อยๆเออ
ได้ไหมวันนี้
ได้
อ๋อก็คือไอ้โดนเปลือกยางก้าวเนื้อนะ
ค่ะลากไปเลยค่ะลากแรงๆไปเลยเอออ่าถึงไงมันจะเมื่อกันนะให้มันจะเมื่อเส้นให้คือให้น้ำหนักมือถังเส้นนะให้มันจะเมื่อไปเลย อันนั้นคืออันนั้นคือปีน้ำยางได้แค่นี้เองค่ะปีต้องเดิมจากตรงนี้ไม่เลย
อันนี้อ่ะ จริงเหรอ
ค่ะ
โอเคไหม
เดี๋ยวนะ เห็นไหมน้ำยางออกนี่นี่จุดเห็นไหมตรงนี้บีไม่จะเมื่อไหมผมไม่จะเมื่อตั้งน้ำยางออกแต่ตรงนี้นี่
อ่าต้องน้ำเกลือ
ต้องตัดเรือมตั้งแต่ตรงนั้นนะ
ตรงนี้นะ
กะ
ได้ไหม
ได้ไปกะตึงอ่ะ
ที่ว่ามันเบี้ยวเบี้ยวมันเปลือมั้ย
อ่าเนี่ยนั่นคือไม่จะเมื่อ เห็นไหมแต่เดี๋ยวเดี๋ยวที่ปอปีไม่จะเมื่อปุ๊บใช่ไหมตั้งทีนี้
ปลีนอกกลาง
มัน อ่าอันนี้เออ
นี่นี่ซื้อหวัดที่ไอ้หรือไม่
ใช่กะ ใช่ใช่จริง
เอานี่โอเค ซื้อหว่าไม่บ้านที่วันนี้
บ้านนี่
มันอยากเหมือนกันนะ
อยากอืมนี่นะตึงผมมาตึงจุดนี้ตึง ปัก จึ๊กอืม
อยากนะครับ
อยากเห็นไหมตึงอย่างนี้มันจะเป็นร่อน หน้ามันจะไม่เสมอ
อืมตึงน้ำเปลือกกันนี่
ไม่รื้อโถชาวต่อไปตึงกันทีนี้เราค่อยมาเต็งไหมก็ได้
อืม นี่คือเสียหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆอย่าไปวอกปอนะพี่โกตกดา
ไม่รื้อต้นมันนี้
โอเคนะประมาณนี้นะ อาจจะไม่ได้เทคนิคได้มากมายยุ่งรู้อย่างแรงโอ๊ย โอเคครับเพื่อนๆต้องใช้ความชำนาญไม่ใช่มากรีดกันง่ายๆนะ
มันคนฝึกหัดตรง
มันต้องฝึกใช่ใช่คือตอนนี้คือไม่รู้ว่ามันต้องลงอะไรปั่นปือปั่นปือ
แต่ว่ารู้เทคนิคกันไปได้แต่ถ้าว่าต้องทดลองจริงอ่ะ
มัน
จะฟังจะได้ปะเนี่ยมัน มันอยาก
แล้วแล้วเปิดตัดไม่เป็นมันตึงตัดปะเนี่ยจะให้ต่างส่วน
มัน
ทำเรือไปลงอะไรเลยมันมี
นอกจากลองจากอย่างเองนะอย่างเพื่อนอย่าไปลองตรงท่านเจ้าของทวนนะ
เอาไปวอกปอปีปีตกดาแต่เดี๋ยว โอเคครับเพื่อนๆส่วนวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ส่วนวันนี้ ลาไปก่อนครับนิวสวัสดีก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ